มาดูกันต่อในเรื่องของประกันสังคมกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เป็น สมาชิกของเป็นสมาชิกของ ประกันสังคมนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านของประกันสังคมค่ะได้ให้สิทธิผู้ประกันตนป่วยข้อเข่าเสื่อมนะคะสามารถที่จะฉีดพลาสมาคุณภาพสูงได้แล้วไม่เกิน2ครั้งต่อปีไม่เสียค่าใช้จ่ายนำร่องอยู่ที่8โรงพยาบาลค่ะต้องบอกว่า ผู้ที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะต้องประสบพบกับปัญหานี้แน่นอนนะคะก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งนายบุญประสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ได้บอกนะคะว่า สำนักงานประกันสังคมได้เล็งเห็นถึงในเรื่องของความสำคัญของคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนแล้วก็ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์การรักษาด้วยพลาสมาคุณภาพสูงค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เป็นทางเลือกในการรักษาแก่ผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคข้อเข่าเสื่อมโดยผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการได้ไม่เกิน2ครั้งต่อปีไม่เสียค่าใช้จ่ายในการรับบริการซึ่งผู้ประกันตนที่สามารถเข้ารับการรักษาด้วยการฉีดพลาสมาคุณภาพสูงจะต้องได้รับการวินิจฉัยและประเมินจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าข้อบ่งชี้สำหรับการรักษาได้แก่อะไรบ้างมาดูกันนะคะก็จะได้แก่ผู้ป่วยที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมระยะต้นและระยะปลายที่รักษาด้วยวิธีการรับประทานยาแล้วไม่ได้ผลค่ะ ผู้ป่วยที่รับประทานยาหรือทำกายภาพบำบัดและได้รับการฉีดยาสเตียรอยด์แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยไม่สามารถรับประทานยาได้เนื่องจากมีภาวะแทรกซ้อนจากยาระบบทางเดินหายใจและไตและมีโรคที่รับประทานยาแก้อักเสบไม่ได้เช่นโรคหัวใจโรคไตหรือกระเพาะอาหารนั่นเองผู้ป่วยต้องไม่มี พยาธิสภาพที่เป็นข้อห้ามที่ควรหลีกเลี่ยงการฉีดเป็นต้นนะคะขณะที่ทางสำนักงานประกันสังคมค่ะมีสถานพยาบาลแล้วก็พร้อมให้บริการดูแลผู้ประกันตนด้วยการใช้พลาสมาคุณภาพสูงแล้วก็มีคุณสมบัติ ตามที่ประกาศซึ่งคณะกรรมการการแพทย์ได้กำหนดนะคะซึ่งที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการในจำนวน8แห่งก็คือโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อยนะคะโดยผู้ประกันตนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง12แห่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาที่ท่านเนี่ยสะดวกนะคะหรือจะโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่สายด่วน1506ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะซึ่งก็ เป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับผู้ที่เป็น สมาชิกของประกันสังคมนะคะ ซึ่งก็ ท่านอาจจะอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการนะคะเจ็บข้อเข่านะคะเสื่อมต่างๆนะคะก็ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ได้มีการให้บริการดีๆจากทางประกันสังคมแต่ว่าก็สำหรับใครที่ต้องการนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดนะคะหรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนที่เราบอกไปก็คือ1506นั่นเองนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะซึ่งโรงพยาบาลที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีในพื้นที่บุรีรัมย์เนาะก็ลองสอบถามดูว่าพื้นที่ไหนใกล้ไกลแต่ว่าก็จะต้องมีการตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็ได้รับคำวินิจฉัยจาก ทางโรงพยาบาลมาก่อนนะคะ